วิดีทัศน์เพื่อการศึกษา เรื่องวิตามินบีกับสุขภาพ ณ บ้านหลังหนึ่ง มีพี่เป็นต่อและน้องพอใจ พี่น้องคู่นี้นั่งพูดคุยกันเกี่ยวกับปัญหาและการเจริญเติบโตของตน พี่ต่อคะ ทำไมพี่ต่อสูงจังเลย หนูพอใจอยากสูงเหมือนพี่ต่อบ้าง หนูพอใจต้องทำยังไงคะ พอใจก็ต้องกินวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม และ บี สิบสอง นะ มันจะช่วยให้พอใจอะโตเร็วขึ้นได้ วิตามิน บี ก็มีหลายชนิดด้วยสิ ช่วงนี้พี่ก็ใกล้จะสอบละ ต้องกินวิตามินชนิดไหนบ้างเนี่ย อยากรู้จัง วิตามินล้วนมีมากมายหลากหลายชนิด วันนี้เรามาทำความรู้จักกับวิตามิน บี ที่มีความหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น บี หนึ่ง บี สอง บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง ถ้าพร้อมแล้วไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยค่ะ วิตามิน บี หนึ่ง เป็นวิตามินที่ร่างกายไม่สามารถสร้างขึ้นเองได้ ต้องรับประทานอาหารเสริม แต่เจ้าวิตามิน บี หนึ่ง เนี่ยมีคุณสมบัติพิเศษก็คือไม่มีพิษตกค้าง ถ้ามีมากเกินไป ร่างกายของเราก็จะขับออกมาทันที ประโยชน์ของวิตามิน บี หนึ่ง ช่วยบำรุงสมอง ระบบประสาท ช่วยระบบย่อยอาหาร หัวใจ กล้ามเนื้อ ช่วยให้เจริญอาหาร และช่วยในการเติบโตของร่างกายอีกด้วย วิตามิน บี สอง ช่วยในการเจริญเติบโต หากขาดวิตามิน บี สอง นะ จะทำให้ร่างกายเป็นคนแคระแกรน และมีความสำคัญต่อกระบวนการเมตาบอลิซึมของสารอาหารต่างๆในร่างกาย โดยเฉพาะไขมัน ป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด ซึ่งเป็นสาเหตุให้เส้นเลือดแข็งตัว ช่วยขจัดไขมันชนิดอิ่มตัวในเส้นเลือด วิตามิน บี สอง ได้สมญานามว่า วิตามินป้องกันไขมัน และยังช่วยระงับอาการตาแฉะ วิตามิน บี สอง จึงเป็นส่วนประกอบหนึ่งในยาหยอดตาด้วย วิตามิน บี สาม หรือเรียกอีกชื่อว่าไนอาซิน สามารถต่อสู้กับคอเลสเตอรอลในเลือด และยังช่วยชีวิตผู้ป่วยโรคหัวใจได้อีกด้วย ประโยชน์ ช่วยในการทำลายพิษ หรือท็อกซินจากมลพิษ แอลกอฮอล์ ยาเสพติด ใช้รักษาโรคทางจิต และเกี่ยวกับความผิดปกติทางสมอง ช่วยให้อาการของผู้ป่วยเบาหวานดีขึ้น อีกทั้งโรคปวดหัวไมเกรน ช่วยบรรเทา โรคอาร์ไทรติส หรือข้ออักเสบ ช่วยกระตุ้นแก้ไขความบกพร่องทางเพศ และช่วยลดความดันโลหิตสูงประจำ วิตามิน บี ห้า หรือ Pantothenic Acid เป็นวิตามินที่ช่วยในการสร้างความเจริญเติบโตของร่างกาย ช่วยสร้างเซลล์ใหม่ และช่วยบำรุงระบบประสาท ประโยชน์ ช่วยสร้างแอนติบอดี ซึ่งเป็นตัวสำคัญของภูมิคุ้มกัน เมื่อร่างกายของเราเปลี่ยนไขมันที่สะสมไว้เป็นน้ำตาล เพื่อสร้างเป็นพลังงาน วิตามิน บี ห้า จะเป็นตัวสำคัญในการเปลี่ยนไขมันเป็นน้ำตาล ช่วยให้บาดแผลหายเร็วขึ้น ช่วยให้ร่างกายหายช็อกจากอาการผ่าตัดใหญ่ และช่วยให้อาการอ่อนเพลียหายเร็วขึ้นด้วย วิตามิน บี หก ไพริดออกซิน วิตามินที่ต้องใช้ร่วมกับ บี หนึ่ง และ บี สิบสอง ซึ่งวิตามิน บี หนึ่ง จะทำงานร่วมกับคาร์โบไฮเดรต ส่วน บี หก และ บี สิบสอง จะทำงานร่วมกับโปรตีนและไขมัน ประโยชน์ ช่วยให้ร่างกายสร้างภูมิต้านทานแอนติบอดี และช่วยสร้างเซลล์โลหิตให้ดียิ่งขึ้น ในกรณีผู้ป่วยที่อาหารไม่ย่อย วิตามิน บี หก ก็ช่วยในการสร้างน้ำย่อยในกระเพาะอาหาร และแร่ธาตุแมกนีเซียมบรรเทาโรคที่เกิดจากระบบประสาทและผิวหนัง บรรเทาอาการคลื่นไส้อาเจียน บรรเทาอาการปากแห้งคอแห้ง ช่วยแก้อาการเป็นตะคริว แขนชา ขาชา และช่วยขับปัสสาวะอีกด้วย วิตามิน บี สิบสอง ไซโนโคบาลามิน เป็นวิตามินชนิดละลายน้ำ ผู้ที่มีปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ให้ระวังการดูดซึมของวิตามิน บี สิบสอง เข้าสู่ร่างกาย เพราะจะทำให้ร่างกายบกพร่อง ส่งผลให้เกิดโรคโลหิตจาง วิตามิน บี สิบสอง ควรกินควบคู่กับแคลเซียม จะทำให้การดูดซึมร่างกายดีขึ้น ประโยชน์ของวิตามิน บี สิบสอง คือ ช่วยสร้างเม็ดเลือดแดง ช่วยให้เด็กเจริญเติบโตและเจริญอาหาร ช่วยให้ระบบประสาททำงานได้ดี ช่วยให้สมองไม่ฟุ้งซ่าน ความจำดีและมีสมาธิ เมื่อรู้ประโยชน์ของวิตามิน บี แล้ว น้องๆรู้หรือยังคะ ว่าวิตามินชนิดไหน ช่วยพี่ต่อได้บ้าง ส่วนน้องพอใจต้องกินวิตามิน บี หนึ่ง บี สาม และ บี สิบสอง ทำไม ช่วยกันคิดหน่อยเร็ว